The Rsiam Presented by Hilux Revo สนับสนุนหลักโดย Hilux Revo ร่วมด้วย
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ผัมวีเจจ๊อบจี้ครับผม
บ และผมวีเจเก่งกี้ครับ
ครับผมและนี่คือปฏิบัติการทั่วไทยที่ตามหาศิลปินหน้าใหม่สู่สังกัดค่ายเพลงอาร์สยาม
ครับ
ใน The Rsiam Presented by Hilux Revo
Hilux Revo นี่นะครับผมและวันนี้นะฮะเรายังอยู่กันที่ศูนย์การค้าโรบินสันสุพรรณบุรีนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราใช้จัดประกวดร้องเพลงนะฮะในรอบแสดงสดนั่นเองครับ
ครับผมต้องบอกนะว่าบรรยากาศคึกคักมากๆเลยทีเดียวนะฮะมีคนมาร่วมงานกันเนี่ยเพียบเลยนะฮะ
ครับ ใช่แล้วนะฮะซึ่งที่ผ่านมาเรียนนะฮะเราได้ชมนักร้องแสดงสดไปแล้ว6คนด้วยกัน
ต้องบอกว่า6คนเนี่ยเห็นแล้วสุดยอดมากๆปวดหัวแทนคณะกรรมการเลย
เครียดแทนนะครับ
ใช่นะฮะงั้นตอนนี้นะเดี๋ยวเราลุยเข้าไปข้างในดีกว่าไปดูว่าเทรนเนอร์เนี่ยนะฮะเขาแบบว่าฟิตซ้อมลูกทีมของเขายังไงกันบ้าง ตามไปเลยครับ
ไปเลยครับ
ถูกต้องแล้วครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ลุยเข้าไปในงาน The Rsiam Presented by Hilux Revo กันนะครับ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะครับ มีพี่น้องชาวสุพรรณบุรีมาร่วมงานกันอย่างท่วมท้นเลยนะครับ และตอนนี้เทรนเนอร์แต่ละท่านก็กำลัง train นักร้องในทีมของตัวเอง เราไปคุยกับนักร้องกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าวันนี้จะมีใครมาโชว์ และเขามีการเตรียมพร้อมแค่ไหนกันบ้างครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มกิติพัฒน์วรรักษ์จิรโสพล จากสระบุรีนะครับ
และนี่ก็คือนายกิติพัฒน์วรรักษ์จิระโสพลชื่อเล่นหนุ่มนักร้องนักดนตรีอาชีพจากจังหวัดสระบุรีนั่นเองครับ
ผมเล่นดนตรีมาเกือบ20 ปีอ่ะ ก็ไม่เคยประกวดที่ไหนในใจผมลึกแบบ ผมดีใจมาก ผมดีใจมากๆในชีวิตที่ได้มีโอกาสไม่ใช่ทั้งถูกเลือกแต่ว่าได้มีโอกาสแบบรับรู้ความดีใจผมไม่เคยดีใจขนาดนี้เพราะว่าใจอ่ะ ตามฝันอยากเป็นศิลปินโดยเฉพาะในค่ายอาร์สยามเนี่ยมานานมาก
จดเฮยังน่าสงสารมาพันพื้นบ้านอย่างฉัน ไร้ค่าหมดความสำคัญ ทั้งที่รับใช้เธอยังซื่อสัตย์
พี่หนุ่มร้องได้อารมณ์และเพลง feeling อะไรอย่างเงี้ยยังเหลือ eye contact เวลาที่ ส่งอารมณ์ให้กับพุ่งไปที่คนดูกับพุ่งไปที่กรรมการ
ก็สอนอะไรที่ผมเนี่ย ขนาดเล่นดนตรีมาเป็น10 กว่าปี20 ปีเนี่ยก็ยังขาดไปเรื่องร้องเพลงบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการตบตาเพราะผมเล่นดนตรีไม่เคยมีใครมาแบบมามองหน้าอะไรเงี้ยเราก็เล่นตาม feel คนดูเขาไม่จับใจมาตรงนี้แบบนี่แหละครับสิ่งที่ผมต้องการ
แม่ต้องบอกว่าพลังเสียงเหลือกินจริงๆเลยนะครับสำหรับหนุ่มลูกทีมของสองสาวบลูเบอรี่อาร์สยามงานนี้กุ้งสุธิราชและวิรดา วงศ์เทวัญอาร์สยามยอมไม่ได้ครับส่งมืออาชีพมาประชันเหมือนกันครับ
สวัสดีครับผมแสนยากรทับทิมนะครับชื่อเล่นชื่ออาร์มครับผมจากจังหวัดสมุทรสาครครับ
และนี่ก็คืออาร์มแสนยากรทัพทิมหนุ่มนักร้องงานเลี้ยงจากจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองครับ
เป็นคนที่ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กอะครับผมแม่นี่ก็ เป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวเพราะว่าพ่อเสียตั้งแต่ตอนผมอยู่ป .4 สักอยู่ม .1 ม .2 ผมก็ออกจากโรงเรียนมาแล้วก็ช่วยทางบ้านหาเลี้ยงครอบครัวครับเพราะว่าเห็นว่าแม่ทำงานคนเดียวแล้วก็ทำงานหนักมากก็เลย ออกมาช่วยแม่ดีกว่าอีกแรงหนึ่งจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระได้ครับแม่ชอบพาไปดูลิเกครับผมชอบพาไปดูพี่กุ้งสุธิราชเนี่ยตั้งแต่ผมยังตัวเล็กๆอยู่เลยแล้ววันนี้ก็ได้มาอยู่ในทีมของพี่กุ้งสุธิราชด้วยครับผมก็ดีใจมากเลยครับ
อยากจะรักใครตรวจดูหัวใจ ยังไม่แข็งแรง ถูกความรักแทงเข็ดจนเรียวแรงไม่มีเหลือมา
ไม่เศร้า
เราไม่เศร้า
เพลงนี้ไม่เศร้า
เราเล่าเรื่องแล้วก็ส่งสายตาให้คนดูที่มาดูเนี่ย
นึกออกปะ ใช่ ได้เจอหน้าใครแค่มองมองเขาไปมองผ่านไปแล้วส่งสายตาได้หล่อๆยิ้มยิ้ม
ผมเป็นคนที่ชื่นชอบลิเกตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ลิเกนี่ผมก็คงจะร้องเพลงไม่เป็นแล้วพอยิ่งได้พี่สองคนมาเป็นเทรนเนอร์นี่ผมยิ่งแบบว่าดีใจมากเลยพี่เขาได้บอกว่าให้ทำตัวเองให้เป็นธรรมชาติที่สุดเอาตัวตนของตัวเองออกมาให้มากที่สุด
แม่ต้องบอกว่าน้ำเสียงของหนุ่มอาร์มหวานถูกใจแม่ยกจริงๆเลยนะครับและในตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่ต้องขึ้นโชว์แสดงสดให้คุณผู้ชมและคณะกรรมการได้ชมกันแล้วนะครับงานใหญ่ซะขนาดนี้ก็ต้องขอจัดเต็มเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมกันสักหน่อยครับ
ผมหนุ่มกิติพัฒน์เป็นไงครับ จากหนุ่มเซอร์เซอร์ฮะเล่นดนตรีไม่ได้เผาผมเผาไม่ได้ทำอะไรนะฮะได้ทรงผมใหม่แล้วก็ชุดที่เข้ากับผมมากเลยกับแนวเพลงพร้อมกับเสียงที่เต็มพลังวันนี้ผมใส่เต็มๆแน่นอนครับ
แม่เห็นนายหนุ่มบอกว่าใส่เต็มแน่นอนไม่รู้ว่าเทรนเนอร์อย่างสองสาวบลูเบอรี่อาร์สยามจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมที่เป็นทีเด็ดก่อนขึ้นโชว์กันอีกไหมเนี่ย
พี่หนุ่มทีมบลูเบอรี่ร้องดีเล่นดีอารมณ์ดีดีลีลาดีดีพี่หนุ่มสู้เขาไหม
สุดชีวิตครับผม
สวัสดีครับขอเสียงสุพรรณดังๆหน่อยแล้ว วู้ มอยคนอกหักด้วยนะครับ ก่อนจะไปกับชายคนใหม่ ช่วยเอามีดมาเสียบหัวใจให้ฉันตายก่อน อย่าทิ้งกันไว้แบบนี้ คิดว่าสงสารกันพอ นี่คือคำอ้อนวอน ของคนที่ซื่อสัตย์ยังมา จบเฮยังน่าสงสารมาพันพื้นบ้านอย่างฉันไร้ค่าหมดความสำคัญ ทั้งที่รับใช้เธอยังซื่อสัตย์ เจอมาฝรั่ง big size เธอก็เอาไป ปล่อยวัด ต้องกลายเป็นหมาจรจัด เฝ้าวัดอยู่กับหลวงตา
คุณหนุ่มนี่แต่งเพลงได้ด้วย
ใช่
ครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้รอบออดิชั่นก็ได้ร้องเพลงที่แต่งให้กรรมการด้วยใช่ไหมเห็นท่านคณะกรรมการบอกอยู่นะฮะ
ครับ
แสดงว่ามีเพลงที่แต่งเอาไว้
ชื่อเพลงง่ายไปหรือเปล่า
ง่ายไปหรือเปล่าเธอเอ๋ยอย่าถือว่าเคยรักกันแผลในใจฉัน มันยังไม่ได้หายดี
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณหนุ่มเนี่ยนะฮะ โอ้โหเป็นไงล่ะครับสำหรับหนุ่มนายกิติพัฒน์วรรักษ์จิรโสพลลูกทีมจากทีมของสองสาวบลูเบอรี่อาร์สยามเรื่องพลังเสียงไม่ธรรมดาเลยนะครับมาที่ทีมของกุ้งสุธิราชและวิรดาวงศ์เทวัญอาร์สยามกันบ้างครับงานนี้จัดเต็มให้หนุ่มอาร์มลูกทีมของตัวเองยังไงกันบ้างครับเนี่ย
อาร์มแสนยากรครับผมเปลี่ยนลุคเปลี่ยนแนวตัวเองเลยครับผมจากที่ไม่เคยแต่งแบบนี้มาก่อนนะครับผมยังไงแล้ววันนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับเพื่อ เทรนเนอร์ทั้งสองท่านครับผมแล้วก็เพื่อครอบครัวที่รอผมอยู่ข้างหลังครับ
เพื่อครอบครัวและก็เพื่อเทรนเนอร์เพราะฉะนั้นก่อนขึ้นเวทีก็ต้องไปขอกำลังใจจากเทรนเนอร์กุ้งสุธิราชและวิรดาวงศ์เทวัญอาร์สยามกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ
เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
เต็มที่ครับผม
เต็มที่
ฮะไม่ตื่นเต้น
ที่บอกไว้เมื่อตอนกลางวันเนี่ย วันนี้เอามาใส่ให้เต็มที่เลยพร้อมนะ
วันนี้ก็พร้อมครับจะพยายามทำเต็มที่ที่สุดครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสุพรรณทุกท่านด้วยรายการนะครับผมเดี๋ยวฟังเพลงจากผมสักเพลงรายการนะครับผม ลอยเรือกลับมาหนุ่มเจ้าพญาพกพาความช้ำสาวปากน้ำโพ ใจดำหลอกอำให้พี่ ผิดหวัง เก็บใจ จะไม่รักใคร อีกครั้งแต่บุพเพ ก็ยัง ส่งใครมามากมี อยากจะรักใครตรวจดูใจ ยังไม่แข็งแรง ถูกความรักแทงเข็ดจนเรียวแรง ไม่มีเหลือมา ได้เจอหน้าใครแค่มองผ่านไปไม่กล้าสบตา เพราะรู้สึกใจชา ไม่กล้าจะมีรักใหม่
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดสมุทรสาครครับ
สมุทรสาคร
ฮะ
ในเพลงเขตรักจากเจ้าพระยาเนี่ยในเพลงนี้เขามีจังหวัดอะไรบ้างนะ
ลองไล่ได้ไหม
มีอุทัย
ชัย
นาท
ชาวชัยนาท
ก็ใช้ไหลงามน้ำใจเยอะแยะเลยครับผม
สมมติว่าให้ร้องเพลงเนี้ย แต่ว่าให้มันผ่านบ้านตัวเองอะ
ลอยเรือผ่านมา
มาแล้วนะเรือ
สาวงามตาจังหวัดอุทัย
อุทัย
สาวชัยนาทก็ใช้ไหล
สองห้าสอง
น่ารักมากมายคนสุพรรณบุรี
มาสุพรรณด้วย
สุพรรณด้วย
แวะสุพรรณแป๊บหนึ่งค่ะ
หนุ่มมหาชัย
นี่
อยากฝากหัวใจเอาไว้ที่นี่ จะได้ไหมจ๊ะคนดี สาวสุพรรณบุรี เอ่ย
โอ้สุดยอดเลยนะและใครจะเป็นผู้เข้ารอบ3ท่านนะฮะที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศกันที่กรุงเทพมหานครนะครับ
กับ The Rsiam Presented by
Hilux Revo เอาแหละวันนี้หมดเวลาแล้ว
ครับ
ไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ครับ
สนับสนุนหลักโดย Hilux Revo ร่วมด้วย The Rsiam Presented by Hilux Revo.